ในฝีมือนะคะ เต้ย จักรรินทร์นะครับทำได้หลายอย่างนะครับรับบทเป็นบุญทุ่มหลานของขุนสถาน เกเรครับ ลุงมีอิทธิพลนะครับหลานก็เลยเกเร ทำอะไรผิดลุงก็ช่วยมาตลอด
ผมชื่อบุญทุ่ม หนุ่มเศรษฐี ชอบเรื่อง นาลีสุรา สาวสาวลงรักนักลา เที่ยวผับนะเที่ยวบาร์นะตื่นบาย นิสัยนักเลงนะโคตรเก่งเลยเราไม่มีใครเข้า มาขวางมีเรื่องทุกอาทิตย์ต้องหนีหลีกทางทุกคนนะถอยห่างบอกให้ เตะหมูเตะหมาเคยมาจนหมดเตะคนนะเยี่ยวหดเยี่ยวแห้ง เตะคนชลา จนขาอ่อนแรงแม้ตำรวจแจ้งไม่ได้ อนาจใบสั่งผมก็ยังไม่สนเพราะไม่ที่คนกลัวใคร ฉันเอง ช่วยบุญทุ่ม ทุกวันนี้ มีนิสัยมะเลงเกเร เป็นนักเลงหัวไม้ประจำหมู่บ้านเพราะว่ามีลุงขุนสถานคอยค้ำกะลาหัวเราอยู่ วันนี้ นัดกับเพื่อนเอาไว้ก็จะไปเที่ยวกินเหล้าเมายาตามภาษาวัยรุ่นไม่มัวอยู่ช้าไปหาเพื่อนจะดีกว่า